สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาทำขนมไทยนะคะ นั่นก็คือขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มที่วิธีการทำกันเลยนะคะแอนจะใส่น้ำตาลทั้ง2ชนิดลงไปนะคะ ก็คือน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะ น้ำตาลมะพร้าวของแอนวันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะแห้งไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปเลย เกลือป่นค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เทให้น้ำตาลคนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลเริ่มละลายเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ ใช้แป้ง3ชนิดนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ผงฟูค่ะ จะเห็นว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับขนมเข่งเลยนะคุณผู้ชม สัดส่วนอะไรต่างๆก็คล้ายเลยนะคะ ได้ลักษณะแป้งแบบนี้แล้วนะคะแอนก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ มะพร้าวอ่อนหั่นเส้นแบบนี้นะคะแอนซื้อแบบแช่แข็งมานะคุณผู้ชม ที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะมีขายอยู่ที่ร้านแอนซื้อที่ร้านเพื่อนครัวนะคะ เขาเป็นมะพร้าวอ่อนแบบใช้ได้เลยอ่ะคุณผู้ชม มะพร้าวอ่อนหั่นเส้น ดีกว่าไปสุ่มซื้อแบบที่เป็นมะพร้าวเป็นลูกๆอ่ะ แล้วกว่าจะผ่าได้โอ้โห แล้วพอผ่าออกมาปรากฏว่ายังไง แข็งเกินไปมั่ง เนื้อมะพร้าวไม่มีมั่งนะ เรียกได้ว่าเปิดกล่องสุ่มที่แท้จริงนะคะสำหรับการซื้อมะพร้าวแต่ละที เอาละได้แบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมเราก็จะพักแป้งนะคะ เอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่าลืมหาอะไรมาคลุมเอาไว้ด้วยนะ เอาล่ะตอนนี้นะคะก็พักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ วันนี้แอนจะทำการจี่ขนมบ้าบิ่นนะ ในเครื่องทำวาฟเฟิลเป็นมินิวาฟเฟิลนะคะ ก็จะใช้สกู๊ปไอศครีมนะคะ ตักแบบนี้เลย เพื่อจะได้ตักเขาง่ายๆนะคุณผู้ชม เราจะอุ่นเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ ที่ไฟเบาสุดนะคะ เปิดให้เขามีสีเขียวขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือเครื่องพร้อมแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สกู๊ปไอศครีมประมาณ 5 เซนติเมตรนะแอนว่าพอดี เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้ะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ ครบ 3 นาทีแล้วเรามาดูกันนะคะ โอ้โห น้องเป็นยังไงบ้าง นี่ เนื้อของบ้าบิ่นชนิดนี้นะ เขาก็จะมีความแบบกรอบนอกหนึบในเล็กน้อยแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะ เราก็จะทำแบบเดิมนะคะ วนไปนะ 3 นาทีค่ะ โอเค ล็อตนี้นะคะ แอนอบในเครื่องทำวาฟเฟิลไปประมาณ 4 นาทีนะ แอนรู้สึกว่าเขาน่าจะกรอบมากกว่านะ น่าจะพอดีมากยิ่งกว่านะคะ นี่นะคะ โอ้โห มันแบบสวยงามเลยอะ 4 นาทีนี่คือพอดีเลยนะคะ 3 นาทีนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าจะกรอบน้อยกว่าหน่อยนะคะ นี่ จัดทรงเขาให้สวยงามสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนจะเอาออกมา โอ้โห ล็อต 2 นี่โอเคเลยนะ 4 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นไงบ้างน่าทานมากๆเลยคุณผู้ชม นี่นะคะ เนื้อของเขาก็จะกรอบนอกนะคะ นุ่มหนึบด้านในนะคะสำหรับใครที่มีเครื่องทำวาฟเฟิลแบบมินินะคะ หรือว่าอาจจะไม่มินิก็ได้นะ ออกมาหน้าตาก็จะน่ารักน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่วาฟเฟิลนะ แต่เป็นขนมบ้าบิ่นนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่านะคะ นี่นะคะน้องวาฟเฟิลค่ะ ฉีกให้ดูเนื้อด้านในนี่เขาก็จะนุ่มหนึบนะ แล้วก็เต็มไปด้วยมะพร้าวอ่อนที่เราใส่ไส้เอาไว้นะคะ เยอะๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ